พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ สิบเอก จิรายุ สิงห์อ้น วีรชนจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ สิบเอก จิรายุ สิงห์อ้น นายทหารผู้เสียสละชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา โดยพิธีจัดขึ้น ณ บ้านเลขที่ 123 บ้านอ้น หมู่ที่ 4 ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจ ตลอดจนทุกภาคส่วน และประชาชนเข้าร่วม เพื่อแสดงความอาลัย และแสดงความเคารพในความกล้าหาญ และการเสียสละเพื่อชาติของผู้วายชนม์ บรรยากาศภายในพิธีอบอวลด้วยความอาลัย ภายใต้ความสำนึกในพระคุณและความกล้าหาญของสิบเอก จิรายุ สิงห์อ้น ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตใจมั่นคง อุทิศชีวิตเพื่อรักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของแผ่นดินไทยอย่างถึงที่สุด พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานในครั้งนี้ ถือเป็นเกียรติยศอันสูงสุดในชีวิตของครอบครัวสิงห์อ้น อีกทั้งยังเป็นเครื่องยืนยันถึงพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมที่ทรงมีต่อเหล่าทหารกล้า